เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านหลวงปู่พุทธอิสระนะครับได้พบปะพูดคุยนะครับให้ว่ากับนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะครับสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะมอบทุนนะครับขอเรียนเชิญครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่าน คุณครูอาจารย์ที่รักทุกท่านรวมทั้งน้องหนู ผู้น่ารัก อันนี้ ออกพรรษาแล้วหลวงปู่ก็เลยถือโอกาส ได้ทราบว่าพวกเราเริ่มเปิดเทอมเป็นเทอมที่2ก็เลย อย่างที่สัญญาไว้นำเอาปัจจัยมามอบทุนการศึกษา และเมื่อวานก็ถือโอกาส ขอดูเกรดของผู้ที่รับทุน อย่างคำกล่าวที่ว่า ของฟรีมีอยู่ไม่นาน ตั้งแต่ตอนนี้ไปเนี่ยหมายถึง เทอมนี้ยังต้องรับทุนเท่าเทียมกันก็คือ2คนละ 2,000 บาท แต่ถ้าเทอมต่อๆไปจะต้องใช้เกรดเป็นตัวกำหนดเงินทุนในการรับ เพราะ ไม่งั้นพวกเราจะไม่ขวนขวาย ถ้าได้แต่ของฟรีแล้วก็ไม่ขวนขวายมันจะกลายเป็นเสียนิสัย จะฝึกให้กลายเป็นคนที่ อยากได้อะไรก็ได้ง่ายๆโดยไม่ขวนขวายไม่ปากกัดตีนถีบซึ่งไม่ใช่วิสัย ของคนไทยผู้เจริญรุ่งเรือง มันจะกลายเป็นความตกต่ำไปเรื่อยๆเพราะอะไรอะไรมันก็ได้มันง่ายๆไปหมด เวลานี้สังคมไทยเรากำลังจะโดนสอนโดนยัดเยียดโดนสอดใส่ความง่ายๆจนกลายเป็น เดี๋ยวนี้อะไรก็ง่ายไปหมดแล้ว ทั่วโลกเขาน้ำมันราคาสูงลิ่วคนไทยก็ใช้น้ำมันแบบง่ายๆราคาถูก ประเทศไทยมีหนี้สินกองเพลินเทินทึก แต่เราก็จะได้เงินมาง่ายๆคนละ10,000 บาท นี่คือความง่ายๆมันมีอะไรที่ง่ายๆเยอะแยะมากมายซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์โลก ภูมิรัฐศาสตร์มันจะมีปัญหามีสงคราม แล้วลองหลับตานึกดูว่าถ้าถึงวิกฤตขนาดนั้นแล้วเราเป็นหนี้เยอะแยะมากมายหนี้สินล้นพ้นตัวใครจะมาซื้อมาขายมาหาเงินใช้กับเราหรือว่าเอาเงินมาให้เราใช้เพราะทุกคนก็ปากกัดตีนถีบ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ได้มาง่ายๆตอนนี้ข้าวราคาแพงแสนแพงข้าวเปลือกหายาก ในท้องตลาดเพราะหลวงปู่ในวัดหลวงปู่เนี่ยต้องใช้ข้าวเดือนหนึ่ง5 ตัน ในการประกอบเลี้ยง ซื้อข้าวราคาข้าวสูงลิ่ว แต่รัฐบาลก็จะเอาเงินไปเยียวยา ชาวนา โดยรับฝากข้าวเอาไว้ตามยุ้งฉาง ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านไม่มีข้าวจะขายเพราะว่าราคาสูงมากแต่ รัฐบาลก็พยายามยัดเยียดเงินให้ ก็ได้มาง่ายๆอีกตันละ1,000 กว่าบาท ทุกอย่างพอมันได้มันง่ายๆง่ายๆมันก็เลยทำให้คนในประเทศนี้มีนิสัยมักง่าย มักง่ายอยากได้อะไรง่ายๆง่ายๆจนลืมไปว่าปากเราไม่กัดตีนเราไม่ถีบแล้วมันจะได้มาอย่างไร เพราะเขากำลังเลี้ยงเราให้เป็นลูกนกลูกกาที่จะอ้าปากแล้วก็ยัดอาหารใส่ปากเราโดยไม่ต้องบินไม่ต้องกระพือ ปีก ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีคิดที่ไม่ถูกต้อง องค์รัชกาลรัชกาลที่9พ่อหลวงร.9ท่านบอกว่า อย่าไปหาปลาเขากินจงหาเบ็ดให้เขา ใช้ตกปลา แต่เวลานี้รัฐบาลไทยเรากำลังจะหาปลาให้คนไทยกินทุกคน ไม่ต้องตกปลาไม่ต้องมีอวนจับปลาไม่ต้องลงไม้ลงมือ อ้าปากอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวก็จะป้อนให้ นี่มันเป็นวิธีการคิดแบบชนิดที่ทำให้เรากลายเป็นคนพิการ คนไทยไร้สมรรถนะไร้ศักยภาพในการปากกัดตีนถีบไม่ขวนขวาย เช่นเดียวกันทุนการศึกษาในเทอมต่อไป ก็ไม่ใช่ได้มาง่ายๆเทอมละ 2,000 แต่มันต้องแลกมาด้วยเกรด ที่น้องหนูต้องขวนขวายปากกัดตีนถีบที่จะต้องหาเกรดดีๆเอามาแลกกับทุนการศึกษาและความเมตตาอนุเคราะห์ของผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายไม่ใช่ยกเว้นเฉพาะของหลวงปู่ คนเดียวไม่ใช่ มีผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่ก็อยากเห็นความขวนขวายที่อยู่ ในสันดานในจิตวิญญาณของเด็กนักเรียนทุกคนในประเทศนี้ แต่ทีนี้อะไรมันก็ง่ายไปหมดแล้วมันก็เลยมองไม่เห็นความขวนขวายถึงขนาดมีเด็กนักเรียนอายุ10 กว่า16เพราะว่าเกณฑ์เขา อายุ16ก็ได้คนละหมื่น ในนี้มีใครอายุ16มั้งลูก มีไหม จนเกณฑ์จะ16มีไหม15มีไหมลูก15ก็ยังไม่มี อันนี้ชั้นอะไร อ๋อ เพราะว่าเขาไปเอาไม้นักข่าวเอาไม้ไปจ่อปากเด็กนักเรียนอายุ16ทุกคนอยากได้หมดเงินหมื่น คนถามว่าแล้วได้มาทำอะไรเอาไปซื้อโทรศัพท์ บางคนก็เอาเงินไปใช้บางคนก็บอกว่าเอาไปเติมเกม ซื้อเกมเติมเงินใส่เล่นเกม ดังนั้นวิธีคิดที่เห็นเราเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาที่รัฐบาลมองประชาชนเป็นแบบนี้ เราก็เลยไม่มีวินัยในการที่จะดำรงชีวิตไม่มีวินัยที่จะใช้เงินใช้ทองไม่มีวินัยที่จะทำตนเป็นคนขวนขวายไขว่คว้าสิ่งที่ดีงามด้วยลำแข้งของตัวเอง อันนี้จึงอยากจะฝากคุณครูทั้งหลายให้ช่วยเตือนให้ช่วยสอนเด็กๆอย่าดีใจที่เห็นใครเขาเอาอะไรมาให้ง่ายๆแล้วเราไม่ขวนขวายเลยไม่ได้ ดีใจคนดีใจแต่เราต้องขวนขวายด้วยเพื่อตอบแทนและเพื่อแลกกับสิ่งที่ น้ำจิตน้ำใจที่คนทั้งหลายเขาเอามาให้เรา ย้ำก็คือว่าเทอมหน้า คนที่เคยได้เงิน 2,000 ถ้าเกรดไม่ดีอาจจะไม่ถึง 2,000 แต่ถ้าเกรดดีอาจจะมากกว่า 2,000 ทุกคนรับทราบไหมจ๊ะโดยเฉพาะอายุ13 คน ถ้าเกรดไม่ดีก็อาจจะไม่ถึง 3,000 ไม่ถึง 2,000 งั้นคุณพ่อคุณแม่มาด้วยก็ต้องไปเตือนลูกสอนลูกคุณครูอาจารย์ก็ต้องบอก ลูกศิษย์ว่า ต้องขวนขวายนะ เพราะทุกครั้งต่อไปนี้หลวงปู่จะดูเกรด แล้วทุนนี้จะให้จนกว่าเราจะออกจากโรงเรียนนี้ จนกว่าที่เราจะออกจากโรงเรียนนี้ไป ส่วนจะไปเรียนต่อหรืออะไรยังไงว่าค่อยว่าไปดูเกรดเป็นหลัก ถ้ามีเกรดอันดีแล้วคิดจะเรียนต่อออกจากโรงเรียนนี้แล้วไปเรียนต่อ หลวงปู่ก็อาจจะตามไปให้ทุนถึงโรงเรียนอื่นก็ได้ ถ้ารู้จักขวนขวาย ก็แจ้งให้ทราบตามนี้รวมทั้งฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ทั้งหลายด้วยว่าต้องสอนให้ลูกมีวินัยในการดำรงชีวิตมีวินัยในการจับจ่ายใช้สอยทรัพยากรรอบกาย อย่างรู้คุณค่า อย่าเห็นว่ามันไร้ค่า เริ่มต้นจากวันนี้เที่ยวนี้หลวงปู่เมื่อเช้าคือนั่งใส่ซองเองเลย ปกติทั่วๆไปเขาก็จะเอาแบงค์พันสองใบก็จบแล้ว แต่หลวงปู่ไม่ใช่ ใส่แบงค์20มาเต็มซองเลย เพื่อให้รู้จักที่จะมีวินัยในการใช้เงิน ข้าวเนี่ย หลวงปู่ใช้ไม่ใช่แบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อยไปซื้อ ให้ผู้พันเขาหอบเอาแบงค์ไอ้เหรียญ10ไปซื้อ ไปนั่งนับกันจนแม่ค้างงหรือเปล่าไม่รู้จักไม่แน่ใจเหรียญ10ทั้งหมด ไม่มีวินัยในการจับจ่ายใช้สอยแล้วชีวิตหลวงปู่ไม่เคยหยิบแบงค์พันแบงค์ร้อยอะไรหยิบใช้ เนี่ยใช้เศษตังค์เนี่ยเวลา แจกลูกน้องให้ลูกน้องก็ให้แบงค์20แต่ไม่งั้นก็ให้เหรียญไปนับเอาเอง ไอ้คนรับก็รับแบบชนิดโอ้โห หนักกระเป๋าพันเดียวเต็มกระเป๋าเลย แต่ ฝึกวินัยในการที่จะจับจ่ายและเห็นคุณค่าของทุกสิ่งที่มีรอบกาย เรื่องเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยอย่างนี้คุณครูอย่ามองข้าม ที่วัดมีปีนี้มีจัดงานวันเด็กหลวงปู่สั่งของขวัญมาให้ คนเขาก็เสนอเอาไอ้แคตตาล็อกของรถบังคับวิทยุรถเฟอร์รารี่รถเบนซ์รถหรูมา บอกว่าถ้ามันจำเป็นจะต้องมีรถแล้วมีผู้มีจิตศรัทธาอยากจะสงเคราะห์ ก็เปลี่ยนจากรถเฟอร์รารี่รถเบนซ์รถหรูให้กลายเป็นรถตักดิน ให้กลายเป็นรถบรรทุก เพราะมันจะได้จูงใจสร้างมโนภาพของเด็กว่าขวนขวายที่จะทำมาหากิน ไม่ใช่จะมาติดหรู ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปมีเหตุและผลถ้าศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าจะรู้ว่าทำใดเกิดแต่เหตุถ้าจะดับธรรมนั้นต้องเริ่มต้นที่เหตุ ถ้ารู้จักคิดอย่างมีเหตุมีผลทุกอย่างมันจะเป็นเหตุเป็นผลไปหมดแล้วเราจะเข้าใจว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรไม่ควรแต่ฝากคุณครูไว้ ช่วยชี้นำลูกๆเราด้วยว่า อย่าปล่อยให้เด็กอยู่อย่างไร้เหตุไร้ผล เหมือนกับเมื่อคืนที่หลวงปู่จัดกับเฮาความรักไม่ใช่เป็นเหตุเป็นผลความรักเป็นอารมณ์ รักลูก เป็นอารมณ์อย่างหนึ่งแต่เหตุผลก็คือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่เป็นธรรม เป็นอารมณ์ไม่มีองค์ประกอบอื่นเมตตาก็คือเมตตาแต่ความรักนี่มันประกอบด้วยความจูงใจความพอใจ ลูกกูหลานกูศิษย์กูมีคำว่าตัวกูเข้าไปมันเป็นอารมณ์ล้วนๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ลูกรักเราครูศิษย์รักลูกรัก ครู ใช้เหตุใช้ผลแล้วมันจะเป็นความรักที่ยั่งยืน พอโตขึ้นเขาจะรู้ว่าโอ้นี่เพราะคำสอนครูนะเพราะคำสอนพ่อแม่นะเราจึงมีวันนี้ได้ แต่พ่อแม่สมัยนี้ไม่ตีลูกไม่สอนลูกกลัวลูกจะลำบากพ่อแม่เคยลำบากมายังไงก็ ทำให้ลูกสบายเอาไว้ก่อน นั่นไม่มีเหตุผล เพราะความไม่ปากกัดความไม่ตีนถีบมันเอาตัวไม่รอด มาตัวไม่รอดต้องสอนลูกให้เป็นคนปากกัดตีนถีบขวนขวาย เหมือนกันสอนเด็กนักเรียนอย่าอยู่เฉยๆแบบชนิดที่ เอาตัวไม่รอด ต้องสร้างวินัยสร้างระเบียบสร้างพลังขับเคลื่อนในความขวนขวายอย่างถูกต้อง นั่นแหละเป็นสิ่งที่ดีงามถ้าอยากจะรู้คุณครูลองไปตามฟังขับเฮาเมื่อคืนนี้หลวงปู่จัดขับเฮา เดี๋ยว เผื่อจะได้มาเป็นหลักคิดในการที่จะนำเอามา apply สอนลูกหลานสอนศิษย์ของพวกตน เราจะสอนยังไงจะอธิบายความอย่างไร เอาละขอบคุณ คุณครูทุกท่าน
ครับชั้นแรกก็จะเป็นชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับน้องเมจินะครับ เดี๋ยวผู้ปกครองเชิญยืนฝั่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพรวมร่วมกัน นะครับเชิญครับชั้นมาสองนะครับ อันนี้เป็นการมอบทุนนะครับทุนละ 2,000 บาทนะครับเป็นทุนต่อเนื่องนะครับพร้อมด้วยข้าวสารนะครับ หลวงปู่บอกแล้วนะครับทุนนี้ก็จะ มอบให้พวกเรานะครับจนจบชั้นม.3 นะครับ ถ้า เทอมหน้านักเรียนทำคะแนนดีได้เกรดดีทุนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเกรดไม่ดี เกรดลดนะครับทุนนี้อาจจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ทุน มากหรือน้อยนะครับหรือได้หรือไม่ได้นะครับขึ้นอยู่ที่ตัวนักเรียนนะครับที่จะ มีความพยายามมีความตั้งใจนะครับในการเรียนมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเรามีความตั้งใจมีความพยายามมากนะครับทุนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวนักเรียนเองนะครับจะขวนขวาย ผลการเรียนนะครับจาก โรงเรียนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้น นักเรียน นะครับต้องพยายาม ด้วยนะครับ คนไหนเรียนดีเรียนเก่งนะครับแล้วไปต่อที่อื่นนะครับหลวงปู่ก็บอกแล้วว่าอาจจะตามไปมอบทุนที่ สถาบันอื่นด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับคนที่ไม่ได้นะครับคนที่ไม่ได้เราก็ต้องพยายามด้วยนะครับพยายามให้คุณครูเขาเห็นพยายามทำเกรดให้ดีนะครับ เดี๋ยวเชิญ ทุกคนนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพรวมร่วมกับ หลวงปู่พุทธอิสระสักหนึ่งภาพนะครับเดี๋ยวเชิญมาเลยครับ
ได้ดูแลโรงเรียนบ้านดอนแคมาเป็นระยะเวลา นานหลายปีเลยนะคะซึ่งทุกปีนะคะท่านหลวงปู่จะมีของมามอบให้ นะคะมี น้ำใจมาให้โรงเรียนด้วยดีเสมอมานะคะในวันนี้ท่านหลวงปู่ก็ได้บอกไว้ว่า เดี๋ยวจะให้โรงเรียน นะคะนักเรียนที่สนใจตั้งใจ นะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี อาจจะมีการคัดทุนออกมาอีก7 ทุน นะคะเพราะฉะนั้นความดีหาซื้อไม่ได้ อยากได้ต้องทำเองความดีในที่นี้คือเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน รู้กตัญญูนะคะในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านหลวงปู่พุทธอิสระเป็นอย่างสูงนะที่ได้ ให้โอกาส เห็นนักเรียนของเราตัวน้อยๆนะคะซึ่งได้ รับอุปการะคุณในวันนี้ขอขอบพระคุณหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะเอานักเรียนทั้งหมดขอบคุณด้วยค่ะ